สวัสดีครับ ตรงนี้ก็คือ ดอกของอีรอกนะครับ ที่กลายเป็นเมล็ดแล้วนะครับ แต่ยังไม่สุกนะครับ ยังไม่พร้อมที่จะนำไปขยายพันธุ์ เดี๋ยวจะให้ดูบาง บางต้นนะครับ ที่ค่อนข้างจะเป็นสีเหลืองแล้วนะครับ อย่างนี้ครับ ลักษณะอย่างนี้นะครับ ก็ ใกล้ที่จะไปเพาะปลูกได้แล้วนะครับ ซึ่งก็ปลูกไว้ณจุดนี้ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ประมาณ สองถึงสามร้อย ต้นนะครับ นะ ซึ่งตอนนี้ก็ ทยอยออก ให้ให้ดอกแล้วนะครับนะ อย่างอย่างที่เห็นนะครับ ข้างหลังตรงนู้นนะครับ กำลังโผล่นะครับ นะก็ โต ไม่พร้อมกันนะครับ เพราะว่าผมย้ายมามาจากที่ไร่นะครับ ก็นำมาปลูกไว้ที่ ที่ทำงานนะครับ ก็มีประมาณ สองถึงสามร้อย ต้นนะครับ วันนี้ผมจะมาลองลองขุดดู นะครับ ที่ผมปลูกไว้เมื่อน่าจะสามปีละนะครับ จะลองขุดดูว่าหัวหัวของอีรอกนี่โตขนาดไหนนะครับ ที่เพาะจากเมล็ดนะครับ อายุประมาณสามปีนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ ครับ เดี๋ยวจะลองเริ่มขุดเลยนะครับ ก็ ใช้จอบแซะๆหาดูก่อนนะครับ พอละนะครับ ใช้จอบเขี่ยนะครับ แล้วก็ ไม่ต้องขุดไปลึกนะครับ เดี๋ยวจะโดนหัวของอีรอกนะครับ อ่า อันนี้น่าจะเป็น มองเห็นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ อันนี้น่าจะเป็น เมล็ดของอีรอกนะครับ ที่ร่วง ที่ร่วงผมเก็บไม่ทันนะครับ เมื่อปีที่แล้วนะครับ อันนี้ก็ร่วงร่วงลงดินนะครับ ก็ ก็จะเป็นหัวลักษณะเงี้ย หัวขนาดประมาณหนึ่งปีนะครับ นะก็จะเป็นหัวลักษณะอย่างนี้นะครับ เอิญเจอพอดีเลยนะครับ เก็บไว้ขยายพันธุ์ได้นะครับ